โอเค สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel sSKENGSs กันอีกครั้งนะ วันนี้เราก็มาอยู่กับคู่มือ Nintendo Switch นะฮะ หลังจากคราวที่แล้วผมแนะนำวิธีการอัดคลิปใน PlayStation นะ ถ้าใครยังไม่ดูนี่ฮะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันนะฮะในการอัดคลิปของ Nintendo Switch นะฮะ ซึ่งมือใหม่อาจจะไม่รู้ว่าเราอัดคลิปได้ตรงไหนนะฮะ เนาะ นั่นก็คือปุ่มจะอยู่ตรงนี้นั่นเองฮะ นี่ฮะ รูปกลมๆสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับผม กลมๆอยู่ในสี่เหลี่ยมนะ โอเค เดี๋ยวมาลองกันเลยนะฮะ ซึ่งวิธีการนะก็คือการกดนี่ครับ กดค้างไว้นะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ ประมาณ อ่า วิสองวินะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเราลองให้ดูนะ ซึ่งมันจะเป็นการอัดถอยหลังนะครับ เนาะ นี่ฮะ เล่นไปใช่ไหมฮะ จะได้ประมาณ สามสิบ วินะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวเรากดดูนะฮะ นี่ฮะ ชิป อ่า เรียบร้อยฮะ ถ้าถูกต้องจะขึ้นแบบนี้ครับ saving จริงๆ แค่แป๊บเดียวเองเนาะ นะครับผม โอเค แต่ถ้าเรากดทีเดียวนะฮะ นี่ อ่า มันจะกลายเป็นถ่ายรูปภาพนะ กดลงไปคลิกหนึ่งนะฮะ แต่ถ้ากดค้างแป๊บหนึ่งฮะ ก็จะเป็นการอัดวิดีโอนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าไปอยู่ตรงไหนนะ ก็คือกดไปที่รูปบ้านนะฮะ เราสามารถออกได้เลยนะฮะ แล้วก็ไปที่ เมนูนี้ครับ อัลบั้มนะครับผม กด A นะฮะ นี่ครับผม นี่เลย วิดีโอที่เราได้นะฮะ สามสิบ วิฮะ กด A ครับผม ลองดูฮะ นี่นะฮะ มันจะถ่ายย้อนหลังกลับไปนะฮะ สามสิบ วินะครับ อืม นะฮะ กดเครื่องหมายบวกนี่ฮะ ก็จะมีแนะนำตรงนี้ฮะ กดเครื่องหมายบวกซ่อน สถานะตรงนี้นะครับ อ่า กด Y หยุด นะฮะ Y play นะครับ X ไว้ delete นะ B ไว้ back แล้วก็ อ่า B ไว้ back นะ A ไว้แชร์หรือว่าตัดต่อนะครับผม โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ย B ย้อนกลับ อันนี้ครับรูปภาพนะครับ กด A นี่ฮะ กดบวกก็นี่ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาดูการลบแล้วกันนะ กด X นะฮะ delete นะครับ กด A นะครับหนึ่งทีนะ ก็จะเป็นการเลือกแล้วก็กด นี่ครับ ให้มาอยู่ที่คำว่า delete นะ กดโอเค กด A เนาะ นี่ฮะ แล้วก็เลือก delete เรียบร้อยครับผม นี่ฮะ อันนี้คลิปที่เราอัดไว้นะฮะ ถ้าเราจะลบก็กด X นะฮะ ติ๊กนะฮะ ติ๊กสีเขียวก็จะขึ้น delete นี่ฮะ กด A ทีครับผม เรียบร้อยครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะบอกอยู่นะว่า อ่า ถ้า เราเนี่ยจะสามารถอัดวิดีโอได้ประมาณ สามสิบ วินะครับผม โอเคครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แนะนำกันง่ายๆนะ ใช้ในการอัด คลิปนะฮะ หรือว่าถ่ายรูปภาพนะครับผม โอเคฮะ ถ้าชอบถูกใจไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนฮะ บ๊ายบาย